สวัสดีค่ะ พี่ๆ น้องๆ พ้อกันตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ก็มาแบบสายๆ พี่น้อง แฟนออเดอร์กับข้าวมากินนะจ๊ะ อาหารไทย อันนี้ส้มตำของแฟนนะจ๊ะ แกงมัสมั่น มัสมั่นไก่พี่น้อง แล้วก็อันนี้ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเนื้อของเจี๊ยบนะจ๊ะ จ้ะพี่น้อง แนมเห็นบ่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะจ๊ะ จะได้ซดโล่งคอนะพี่น้อง ไฟมันแนมเห็น อันนี้น้ำส้มสายชู พริก น้ำซุปเพิ่นนะจ๊ะ แนมเห็นบ่พี่น้อง เข้มข้นดีมาก แล้วก็ข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดของสามี แล้วก็ข้าวสวย ข้าวสวยเนี่ยกินกับแกงมัสมั่นไก่เนาะพี่น้อง โอเคจ้า โอเค พี่น้อง เดี๋ยวแฟนเจี๊ยบเพิ่นสิมาแกะเบิ่งเนาะ ได้หลายปานใด คือแบบกล่องหนึ่งได้เยอะมาก เบิ่งว่าแล้วน่ากินมาก อุ๊ย อื้อหือ So much อันนี้ pork or chicken You order?
Pork. Chicken.
Chicken เหรอ ข้าวผัดไก่ อร่อยไหม ไหนส้มตำดิ ส้มตำ ตำไทยอ่ะ you order อ่ะ แฟนเจี๊ยบมากินตำไทยเลย นางชอบกินตำไทยมาก ไหนโชว์ Eat งับ Spicy ไหม How many chili?
Maybe only one.
Spicy นั่นน่ะ
Not spicy.
อร่อยไหม
อืม
ไหนโชว์เดี๋ยวดิ เดี๋ยวพี่น้อง นี่เด้ เดี๋ยวเจี๊ยบสิเทไอ้ก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ ว่าสิได้หลายปานใดพี่น้อง ก็โอเคพี่น้อง นี่ก๋วยเตี๋ยวที่เจี๊ยบสั่งมานะจ๊ะ สดร้อนๆ จะได้โล่งคอพี่น้อง อันนี้ก็น้ำซุปนะคะ ลูกชายก็บ่สำบายพี่น้องเอ้ย ทั้งคืนเมื่อวานไข้ขึ้นเนาะจ้ะ 38 องศา เจี๊ยบกับแฟนบ่ได้นอนทั้งคืน คนที่จะเป็นรายต่อไปก็น่าจะเป็นแฟนเจี๊ยบนี่แหละ เจี๊ยบเลยบ่ได้ออกไปไสเลยบัดนี้ กะว่าสิหายดีแล้ว อู้ เบิ่ง ได้เนื้อเยอะมาก อื้อหือ แต่ว่าผักได้แค่บรอกโคลี แต่ก็โอเคแล้วแหละพี่น้อง ว่าจะติดซดแค่น้ำ อันนี้ เดี๋ยว อื้อหือ อร่อยมาก เดี๋ยวนะ เอาช้อนเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยว เราต้องชิม สิซิมให้เบิ่งเนาะพี่น้อง I scare you for me. เผ็ด Spicy. เปรี้ยวหวาน เค็มนิดหน่อย แซ่บพี่น้อง แต่ว่าเผ็ด คลิปนี้ก็ไปก่อนนะจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้า มารีวิวอาหารซื่อ ว่ามื้อนี้กินอิหยัง ไปเลยจ้า บ๊ายบาย
Hi. แงบ ทำอะไร